ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
สามชาติพันธมิตรค่ะขนอากาศยานรบบินขับไล่ประจำการกองบิน1ลุยโจมตีทางอากาศลับคมเขี้ยวทัพฟ้าไทยค่ะ กองทัพอากาศค่ะร่วมกับกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาและกองทัพอากาศสิงคโปร์ค่ะได้จัดการฝึกผสมทางอากาศครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคภายใต้รหัส Cove Tiger 2025 เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือและขีดความสามารถในการปฏิบัติการทางอากาศร่วมกันค่ะ มีการส่งอากาศยานรบและอากาศยานสนับสนุนหลากหลายแบบเข้าร่วมการฝึกนะคะอาทิเช่นเครื่องบินขับไล่ F-16 F-15 แล้วก็ JAS 39 Gripen ค่ะเครื่องบินเติมน้ำมันกลางอากาศ MRTT เครื่องบินฝึก T-50 และเครื่องบินขับไล่ F-5 ค่ะซึ่งการฝึกครั้งนี้ค่ะมุ่งเน้นการฝึกปฏิบัติการทางอากาศร่วมกันในสถานการณ์จำลองที่หลากหลายรวมถึงการฝึกการบินหมู่การโจมตีทางอากาศและป้องกันภัยทางอากาศค่ะก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะจากกรณีเมื่อวันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะมีรายงานว่าสิงคโปร์ได้วางกำลัง F-16 CD และ F-15 SG ค่ะพร้อมเครื่องบินเตือนภัย G550 ร่วมฝึกผสม Cove Tiger 2025 กับกองทัพอากาศไทยได้ยกระดับขีดความสามารถทางอากาศและกระชับความสัมพันธ์ค่ะซึ่งกองทัพอากาศสิงคโปร์ประกาศพร้อมร่วมฝึกผสม Cove Tiger 2025 กับกองทัพอากาศไทยโดยส่งเครื่องบินรบ F-16 CD จำนวน 9 ลำ F-15 SG จำนวน 7 ลำและเครื่องบินเตือนภัย G550 อีก 1 ลำมาประจำการที่กองบิน 1 จังหวัดนครราชสีมาเรียบร้อยแล้วเพื่อเตรียมรับคมเขี้ยวร่วมกับนักบินไทยค่ะซึ่งกำหนดการฝึกผสม Cove Tiger 2025 จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 16 ถึง 28 มีนาคม 2568 ณ กองบิน 1 จังหวัดนครราชสีมากองบิน 2 จังหวัดลพบุรีและสนามฝึกใช้อาวุธทางอากาศชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีค่ะมุ่งเน้นยกระดับขีดความสามารถในการปฏิบัติทางอากาศค่ะร่วมกันนะซึ่งมีการฝึกเทคนิคการบินการประยุกต์ใช้ยุทธวิธีและเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกองทัพอากาศของทั้งสองประเทศค่ะและล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 18 มีนาคมก็มีรายงานว่ากองทัพอากาศไทยค่ะร่วมกับกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาและกองทัพอากาศสิงคโปร์จัดการฝึกผสมทางอากาศครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคภายใต้รหัส Cove Tiger 2025 เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือและขีดความสามารถในการปฏิบัติการทางอากาศร่วมกันค่ะการฝึกผสม Cove Tiger 2025 ค่ะนับเป็นการผนึกกำลังครั้งสำคัญของ3ชาติพันธมิตรโดยมีการส่งอากาศยานรบและอากาศยานสนับสนุนหลากหลายแบบเข้าร่วมการฝึกอาทิเช่นเครื่องบินขับไล่ F-16 F-15 JAS 39 Gripen ค่ะ เครื่องบินเติมน้ำมันทางอากาศ MRTT เครื่องบิน T50 และเครื่องบินขับไล่ F5 ค่ะ ซึ่งการฝึกครั้งนี้มุ่งเน้นการฝึกปฏิบัติการทางอากาศร่วมกันในสถานการณ์จำลองที่หลากหลาย รวมถึงการฝึกการบินหมู่ การโจมตีทางอากาศ การป้องกันภัยทางอากาศ และการสนับสนุนทางอากาศ โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มพูนทักษะและความชำนาญของนักบิน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนเสริมสร้างความเข้าใจและความร่วมมือระหว่างกองทัพอากาศของทั้ง 3 ประเทศค่ะ โดยพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศค่ะได้กล่าวว่าการฝึกผสมคบไทเกอร์ 2025 แสดงให้เห็นถึงความร่วมมืออันแข็งแกร่งระหว่างกองทัพอากาศไทยสหรัฐอเมริกาและก็สิงคโปร์ค่ะในการรักษาความมั่นคงและเสถียรภาพในภูมิภาค ซึ่งการฝึกครั้งนี้เป็นโอกาสอันดีในการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ เพื่อพัฒนากองทัพอากาศให้มีความพร้อมในการเผชิญกับภัยคุกคามในทุกรูปแบบค่ะ ซึ่งการฝึกผสมคบไทเกอร์นะคะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ โดยหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพค่ะ ระหว่างไทยสิงคโปร์และสหรัฐอเมริกาค่ะ โดยในปีนี้ประเทศไทยได้รับเกียรติจากเจ้าภาพจัดการฝึกณกองบิน1จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อวันที่ 9 มีนาคมนะคะพันอากาศเอกพันภักดีค่ะ ก็ได้เปิดเผยนะบอกว่าทอเนี่ยกำลังจัดหาเครื่องบิน A330 MRTT ค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศของ Airbus ค่ะ แต่สามารถใช้เป็นเครื่องบินโดยสารได้ด้วยนะ ซึ่งกองทัพอากาศไทยก็อยู่ระหว่างดำเนินการจัดหา 1 เครื่องงบราว 1.2 หมื่นล้านบาทค่ะ ซึ่งก็เป็นงบประมาณปี 2568 นะ ซึ่งเป็นงบสำนักนายกค่ะ ก็ใช้เป็นเครื่องบินโดยสารบุคคลสำคัญได้ และสามารถปฏิบัติภารกิจเติมน้ำมันได้ด้วยนะ โดยจะใส่เตียงลำลองผู้ป่วยฉุกเฉิน EMS ได้ด้วย ซึ่งจะเอามาทดแทน Airbus 340 ที่จะปลดประจำการนั่นเองค่ะ ซึ่งคาดว่าจะสามารถสั่งซื้อได้ในปีนี้ เพราะเป็นงบประมาณของปี 2568 นะฮะ แล้วก็จะส่งมอบราวปี 2571 ถึงปี 2572 ซึ่งเครื่องบินนี้ค่ะสามารถเติมเชื้อเพลิงให้กับเครื่องบินรบของทอได้นะ เช่น F16 หรือว่า Gripen ด้วยนะฮะ เพื่อให้สามารถปฏิบัติการบินได้นานยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งในงานของ 88 ปีกองทัพอากาศไทยค่ะ พันอากาศเอกพันภักดีก็ได้เยี่ยมชมเครื่องบินนี้ของทอสิงคโปร์นะ ซึ่งมีประจำการอยู่ 6 เครื่องด้วยกันค่ะ หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะ เพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ